<laughs> พี่สารัตบอกจะใช้รถช็อตโซเวียตพังก่อนแล้วเหรอพี่ เดี๋ยวต้องดูครับ เกมนี้ Galaxy Gang จะทำได้หรือเปล่า มาครับด้านบนตรงนี้พี่ขุนครับ เหมือนเดิมครับไปอิรักเหมือนเดิมครับ ตรงกลางสีม่วงหัวหน้าหยอง ด้านล่าง น้องนัทเดเลียสสีเขียวครับ สีฟ้าตรงนี้หนูกันครับ สีน้ำเงินขออภัยสีน้ำเงินตรงนี้หนูกันครับ สีแดงตรงนี้คุณนนนายครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับน้องนกครับ สีส้มครับอเมริกา ลองดูครับ มีนกอยู่ด้วยน่าจะสนุกครับเกมนี้ บอกเลยว่ามัน สูสีแน่ครับ ชั่วโมงนี้นกนี่ turn pro สบายครับพี่ขุนเคยบอกไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นน้องนกแล้วนะฮะ คุยกันหลังไมค์ส่วนตัวครับบอก น้องกิตเดี๋ยวคอยดูนกให้ดี เด็กคนนี้ไม่ธรรมดามีพรสวรรค์ ถ้าได้เล่นกับต่างชาติ รับรองไปไกลแน่ ได้ฝึก skill นะฮะ ทุกวันนี้พัฒนาเร็วมากครับน้องนกครับ พูดแล้วก็ เอา engineer เข้าป้อมน้ำมันด้วยครับ <laughs> ดูครับตรงกลางครับ คุณนนนายมาก่อนเลยครับ นี่ครับจะโดนเขายึดคืน ใช่ครับนั่นแหละครับ พี่ขุนก็ไม่ยอมสิครับ ยอมได้ไง ดูครับสีส้มน้องนก โผล่มาเลยครับตรงนี้ แล้วจะวิ่งเข้าบ้านพี่ขุนครับโอ้ยพี่ขุนจะเห็นหรือเปล่า ฐานรถถังครับต้องฐานรถถังเท่านั้นนั่นแหละครับเรียบร้อยเลยครับพี่ขุน โอ้แล้วนี่ครับ ส่งพินบล็อกขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วเขาจะเอาคนออกมายึดคืน ได้ไหม โอ้ยแล้วพี่ขุนไม่ได้สั่งเข้าขายทิ้งเลยครับดูสถานการณ์ไม่ดีครับน้องนก ปัดโท เล่นพี่ขุนซะแล้ว ตรงกลางครับพี่ขุนไปเอาตังเพิ่มตรงนี้อยู่ครับนี่ครับส่งยิงลิงมาเลยครับคุณนนนาย เรารถถังมาเร็วเลยครับ3 คัน ล็อกเก็ตเทียไปยิงก่อนครับ วิ่งสวนเข้าไปบ้านพี่ขุนเลยครับโอ้ยดูกันเล่นครับน้องนก มีตัวเดียวก็สวนครับ นี่ต้องเรียกเพื่อนด่วนแล้วครับโป๊ป้ามาไหม โป๊ป้าไม่ออกครับสีเขียวว่ายังไง มาครับโป๊ป้าแต่นี่ครับหนูกันมาเลยครับมาพร้อมแมงมุมด้วยครับ คุณนนนายก็มาครับ หนูกันมาแล้วครับ นี่น้องนัทถ้าเผลอไม่ได้ครับแต่น้องนกกันสิครับไปยิงเขาฟรีโอมี cannon ครับ flak cannon อยู่ตรงนี้ แล้วดูครับ รถถังของ หัวหน้าหย่องครับจะมาตรงนี้โผล่มาหลังฐานเจอฟินบ็อกรับ damage อยู่แล้วจะเอากริซซี่ไปยิง พังไปหนึ่งแล้วครับโอ้โหน้องนก control รถถังเก่งมากๆครับ แต่ถ้า3 4 4 3แบบนี้มันจะสู้ยากหรือเปล่าล่ะครับดูครับพี่ขุนพยายามจะมาเติมนะสีฟ้าตรงนี้ครับ ดูครับพี่ขุน พยายามจะมาเติมครับส่วนทางด้านของคุณ นนนายว่ายังไงครับเกมนี้ รถถังแกหมดแล้วเหรอครับ โอ้ยแล้วดูครับหนูกันตรงนี้ หารถถังแกหายไปไหนครับเนี่ย พังไปแล้วเหรอครับ ทำไมไม่เห็นร่องรอยการพัง โอ้ยน่าจะลำบากครับจบแล้วล่ะครับเกมนี้ดูจากสถานการณ์ ด้านล่างก็โดนครับ นี่ครับ เจอเดเลียสมาแต่โอ้โหคุณหนูกันยิ่ง control ทั้งรถถังทั้งหมาอะไรนี่ดีเลยนะฮะ แล้วคุณนนนายนี่ออก sentry มาช่วยด้วยครับ พยายามจะตัดฐานคนก็วาง sentry ครับโอ้โหชุดนี้ แต่โดนเคลียร์เงินไปนะหนูกันนะเดี๋ยวต้องดูว่าทำสำเร็จไหมครับ ดูครับ สั่งยิงครับ sentry แล้วครับโอ้โหคุณนนนาย ดูครับช่วยไม่ช่วยยังไง เดี๋ยวเกมนี้คุณนนนายนี่ฟื้นแล้ว ดู ตรงนี้หัวหน้าหยอง โผล่มาตรงนี้เขาเห็นนะครับ นั่นแหละครับอันตรายครับอันตรายครับเห็นหรือเปล่ารถตัวเองโดนอยู่ ดูครับไม่น่าจะไหวครับ ไม่น่าจะไหวครับนั่นแหละครับ โดนไปฟรีๆเลยครับตรงนี้ แล้วบ้านมีไหมไม่มีแล้วด้วยครับอุ้ยเสียหายครับตรงนี้น้องนกว่าไงยังอยู่ครับน้องนกมีหลาดมาแล้วครับ เผลอแวบเดียวนี้มีหลาดมาครับเดี๋ยวดูครับ นกอาจจะได้แบกตอนท้ายเกมนะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยโผล่เข้าไปที่บ้าน ของทางด้านคุณนนนายครับ คุณนนนายแกไปลบข้างนอกบ้านอยู่ครับตอนนี้นี่แหละครับกลับมาช่วยแล้ว ดูคุณหนูกันแก control รถถังสิครับ ทำได้ดีครับ เดี๋ยวเนี่ยครับชุดใหญ่ คุณนนนายครับน้องนกจะมาช่วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูนี่แหละครับน้องนกอ่านเกมแล้ว ในฝั่งนี้เขาจะรวมตัวมาลุมครับ ส่วนน้องนกว่าไงครับ ยังไม่มาช่วยครับ นี่ครับเขาค่อยๆโผล่เข้ามา นี่ครับน้องนกมาแล้วครับ นกมาแล้วครับ จะค่อยๆโผล่เข้ามาหรือเปล่าครับ ยืนเนียนๆอยู่ครับ โอ้ส่วนคุณนายนี่แก มาแล้วครับไม่ให้เข้าครับ ฝั่งนู้นดูครับไร มิลาดของทางด้านน้องนกครับ จอดอยู่เยอะพอสมควร หัวหน้าหยองจะมาขอเคลียร์รถแร่ครับ โดนเนี่ยครับน้องนก จะมาขอเคลียร์รถแร่ประเมินสถานการณ์แล้วสู้ไม่ได้ครับโดนรถแร่ไป3คันครับปะโถ เงินทองจะมาทันไหมล่ะครับทีนี้ สะดุดทันทีครับ แล้วดูตรงนี้ครับ พี่ขุนกับทางด้านของคุณนนนายครับยืนเป็นก้อนอยู่ครับ ยืนเป็นก้อนอยู่ครับโดนนี่ครับชุดนี้โดนคุณหมูหยองกลืนเรียบร้อยเลยชุดนี้ ไม่น่าจะทันแล้วครับ น้องนกมาช่วยไหมสอยหลังอยู่ ไปยิงรถแรกเขาเฉยครับดู จะเอาพี่ขุนให้ได้หรือเปล่าครับหรือไง เคลียร์ข้างหลังอยู่ครับพี่ขุนเห็นต้องวิ่งกลับมาด่วนเลยครับมาเคลียร์มิลาดชุดนี้ เข้าถึงหรือเปล่าครับปัญหา มิลาดเองก็ damage แรงซะเหลือเกินครับ6 นาทีกว่าแล้ว ยังทำอะไรกันไม่ได้ คุณนนนายนี่เสียพื้นที่ตรงกลางไปแล้วครับ กาแล็กซี่แก๊งพยายามจะยึดนะ แต่น้องนัทเองนี่เงียบมากเลยครับ โดนคุณหนูกันเล่นไปสิครับดูจากสถานการณ์ นี่ครับคุณหนูกันตามมาเลยครับ โอ้ยคุณหนูกัน บ้านแกก็หายเหมือนกันครับนี่ครับดู เหลือแต่โรงแร่กับรถถังครับโอ้แสดงว่าน้องนัทนี่ก็เล่นคุณหนูกันเหมือนกันแล้วฮะ แต่ตรงนี้จะโดนแล้วครับ มาแล้วครับวาง sentry เพิ่มแล้วรถแล้วคน engineer โอ้โหจะวิ่งเข้าเถอะ มาแบบนี้ มาให้เห็นเลย ตรงกลางว่ายังไง โอ้ยโดนแล้วน้องนกไม่น่าจะไหวครับชุดนี้ โอ้นี่ครับมิลาดมีอยู่ อย่าเผลอก็แล้วกันโอ้ยแล้วดูครับตรงกลางหัวหน้าหยอง โผล่ไปแล้วครับคุณนนายโดนไปชุดหนึ่งแล้วครับ โดนชุดนี้เข้าไป น้องนกเองก็น่าจะไม่รอดครับดูจากสถานการณ์แล้วยังไง บ้านแหกซะก่อน นั่นแหละครับ บ้านแหกซะก่อนครับ รถยิงแรงอยู่ครับรถมิลาด ไล่เคลียร์ ไล่เคลียร์ ยังไงต่อ ค่อยๆยิงครับ น้องนก ปลอมเป็นต้นไม้แล้วค่อยๆยิงครับ ดูครับ โอ้แต่ฝั่งนู้นเสียบ้านไปหมดแล้วครับ แล้วดูคุณหนูกันเห็นน้องนัดมานั่งเลย สายย่อ ดู สายย่อหรือเปล่า โอ้ จะไหวไหมครับเนี่ย โดนเบิร์นไปเองครับ จะโผล่เข้าไปหาน้องนก น้องนกชุดนี้ยังกันด้วยมิลาดอยู่ไม่น่าจะหมดไม่น่าจะไหว แล้วดูครับข้างบนเติมมาอีกชุดหนึ่งด้วย เลิฟฟิล์มครับขุนเลิฟฟิล์มดูครับ ชุดนี้ไม่น่าจะไหวครับ โผล่มาหนักเกิน โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย ดูครับ EG นี่มันสามัคคีจริงๆครับ มานี่แบบ มาพร้อมกันนะครับ หัวหน้าหยองกับพี่ขุนนี่ ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ ต้องยอมนะครับ นี่มีลงเรือด้วยนะ คุณนนท์นายครับ มีแบทเทิลแลบลงเรือ มันจะไม่ทันหรือเปล่าอุ้ยมาแล้วครับเดดนอต โดนเขาเคลียร์ก่อนแน่ครับตัวนี้ ต้องดู แมงมุมไม่เยอะหรือเปล่า ต้องยิงครับ กด Z ไปเลยครับยิงให้พังให้หมดครับ ไม่งั้นนี่ไม่ตายครับ แล้วครั้งนี้มาแล้วครับพี่ขุน โอ้เดือดจริง ดูครับ คุณนนายแกเห็นไหมครับเนี่ยมัวแต่ไป control เรือครับ รถบ้านแหกไปแล้วครับโอ้ย เรือแกไปถึงไหนครับนี่ ดูครับยิงบ้านตรงนั้นพังไปหมดแล้วครับ นั่นแหละครับยิงบ้านแหกไปหมดแล้ว คุณนนนายครับ แมงมุมอย่างเยอะเลยครับ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ คุณนนนายเองก็ไม่เหลือแล้วครับ โอ้กันนี่ ไปแล้วครับ เรือครับยังทำงานอยู่ครับเรือ โอ้แต่ชุดนี้น่าจะหมดแล้ว สู้ยากครับ GG เล่นยันเช้าทุกวันโดยเฉพาะเดเลียส ก็สมควรแล้วฮะเขาเก่งครับเดเลียสนี่ไม่ธรรมดาจริงครับ นี่ครับใช้เรือครับใช้เรือ จะเคลียร์เดเลียสก่อนครับอย่างน้อยๆต้องมีสีถลอกกันบ้างครับเขาบอก อุ้ย ฐานรถถังสุดท้ายหรือเปล่าอู้พังครับ สีม่วง ดูครับเงินยังเยอะคุณนาย เรียบร้อยครับชุดนี้ ไม่พังครับ เรียบร้อยครับต้องยอมครับ จบไปครับ โอเคครับ12นาที41วินาทีครับโอ้โหรวมดาราโลกฝั่งนี้ 3N